ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ พาชมคฤหาสน์ทองทั้งหลังเจนนิเฟอร์คิ้มหรูหราอลังการมาก หากพูดถึงนักร้องเสียงดีแถวหน้าของวงการบันเทิง หนึ่งในนั้นก็คงไม่พ้นเจนนิเฟอร์คิ้ม เจ้าของเพลงฮิตมากมายที่หากใครได้ติดตามชีวิตความเป็นอยู่ จะเห็นว่าเธอเป็นอีกคนที่มีฐานะร่ำรวยของวงการ และพักอาศัยคฤหาสน์หรูที่ทำจากทองทั้งหลัง ทำเอาเจ๊คิมหรือเจนนิเฟอร์คิ้ม ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2565 เจ้าตัวได้เผยภาพใส่เครื่องเพชรสุดอลังการ ทั้งต่างหู สร้อยแหวน ประดับเพชรเม็ดใหญ่อลังการ เฉพาะแค่สร้อยคออย่างเดียว ก็ราคา 1,300 ล้านเข้าไปแล้ว ทั้งนี้เจนนิเฟอร์คิ้มบอกว่า แค่ราคาของสร้อยนั้น ตกอยู่ที่ 1,300 ล้าน ส่วนที่เหลือจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เพราะเห็นแล้วหูอื้อตาลายคล้ายจะเป็นลม โดยเซ็ตเครื่องเพชรเซตนี้เป็นของไฮโซสุมณี กุณาเกษม เจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทย ด้านเจนนิเฟอร์คิ้มบอกว่าข้อดีของการเจอคนรวยคือ เขายิ่งไม่แสดงออกว่ารวย ยิ่งรวยยิ่งพูดน้อยพูดค่อยๆ ยิ่งรวยยิ่งพูดน้อยพูดค่อย อีกทั้งคุณหญิงสุมณียังมีความใจดี ถ่อมเนื้อถ่อมตน และท่านก็ได้สอนมาว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือสุขภาพ ช่วงที่งานน้อยๆ รู้สึกท้อไหม มีแต่พอดูเงินในบัญชีแล้ว เอาเถอะน่า เอาเถอะ หามาเยอะแล้ว จะหาอะไรอีก ถ้าสิ่งที่เรามีอยู่มันเป็นความพอใจของเราแล้ว เงินในบัญชีเราอาจจะไม่ได้เยอะเท่าคนอื่น แต่ฉันพอใจ ดีกว่าสิ่งที่ฉันตั้งใจคิดไว้ตอนอายุ 20 กว่าว่า มีเท่านี้ก็พอแล้ว พอแก่มามีเหลือให้ครอบครัวให้ลูกหลานไว้เท่านี้ฉันก็โอเค ทุกวันนี้มีเงินเยอะไม่จำเป็นต้องตามหาความรักแล้วใช่ไหม โอ้ยเธอต้องให้ฉันหาฮวงซุยแล้ว เธอกล้าพูดว่าให้ฉันหาความรัก ไปหาของกินไหม ดีกว่าไปหาความรัก อายุ 55 แล้ว โลกมันหมุนด้วยเงิน ผู้ชายหมุนรอบตัวเราด้วยเงิน ฉันไม่เคยปิดตายเรื่องความรัก ฉันเปิดอ้าแล้ว มันก็ไม่เห็นมา จนแห้งแล้ว ถ้าที่บ้านมีป้าอายุ 50 จะตอบเหมือนกันเลย คือเราผ่านอะไรมาเยอะจนมองว่าเมื่อเรารักตัวเองเป็น แค่นี้ก็พอแล้วการเป็นยูทูบเบอร์มีที่มาที่ไปอย่างไร ก็ฉันอยากเป็นแบบนี้ ถ้ามันดีสามารถหาเงินมาให้เราได้ เกิดผลประโยชน์งอกเงยมาก็ถือว่าโชคดี ทำยังไงให้มันดังให้มันรวยให้มันเปรี้ยง มันจะยากเหมือนกันจับสามีรวยๆเลย เรื่องหัวใจและคนที่คบด้วยที่ผ่านมา ส่วนใหญ่มีโอกาสเจอกันก็จากหน้าที่การงาน ตลอดระยะเวลาที่เป็นนักร้องมาประมาณ 20 ปี ก็เจอคนมาค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ชอบให้ใครมาจีบ คนที่คบด้วยส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนทั้งนั้น เพราะเราไม่ใช่คนสวยก็ต้องเป็นฝ่ายรุกก่อน แล้วที่สำคัญคือเปย์หนักมาก แต่ถ้าให้พูดถึงคนที่คบแบบจริงจังก็มีอยู่ไม่กี่คน แต่โชคร้ายที่เจอผู้ชายเจ้าชู้ คบแล้วก็ยังแอบไปคบคนอื่นอยู่ตลอดเวลา กับความรักครั้งแรก ถือว่าเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา แต่ชีวิตก็ตลกเนาะ เกลียดคนเจ้าชู้ แต่เมื่อมีความรักครั้งที่สอง กลับยอมเป็นมือที่สามซะเอง เพราะความที่เราไว้ใจและเชื่อ ทั้งที่รู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้ว เฮิร์ตหนักมากๆ แล้วก็มาทำถึงความรักอีกครั้งหนึ่ง ที่มันมีเหตุและผลที่ทำให้ต้องลงเอยด้วย ทั้งที่ไม่ได้รัก แต่ก็ไปไม่รอด จนปัจจุบันนี้พูดเต็มปากว่าโสดสนิท สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ 0880930695 อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ